สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราดิฉันนางสาวนัทนันท์เชื้อคโนบลค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาพร ท้าวเมืองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพีหัวข้อวิจัยค่ะ บทหนึ่งถึงบทสามด้วยหัวข้อเรื่องของเรานะคะ คือ การพัฒนาการจัดลำดับสินค้าและการจัดการสินค้าคงคลังค่ะ กรณีศึกษาร้านหน่อยการค้าค่ะ
ความเป็นมาของปัญหานะคะ สภาวะที่การแข่งขันที่รุนแรงมากในทางธุรกิจในปัจจุบันนะคะ ส่งผลให้ทางเจ้าของของธุรกิจนะคะ ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ พัฒนาการดำเนินการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งผู้ประกอบการนะคะจะต้องใช้กลยุทธ์ในหลาย ๆ กลยุทธ์นะคะ เพื่อมาแข่งขันกันในทางธุรกิจค่ะ ขอมาอ่านว่าไงคะสินค้าคงคลังนะคะ มีวัตถุประสงค์ตามความโครงสร้างความสมดุลในโซ่อุปทานนะคะ เพื่อให้ระดับสินค้าคงคลังเหมาะสม ไม่กระทบต่อการให้บริการโดยการปัจจัยเข้าของกระบวนการผลิตนะคะ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคือชิ้นส่วนวัตถุดิบวัสดุต่างๆนะคะ ที่เรียกรวมกันว่าสินค้าคงคลัง ซึ่งเป็นองค์ประกอบของต้นทุนการผลิตหลายชนิด นอกจากนั้น การที่สินค้าคงคลังมีเพียงพอ ยังเป็นการตอบสนองความพึงพอใจแก่ลูกค้าได้ทันเวลาด้วยค่ะ บริษัทกรณีศึกษาเป็นกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าปลีกนะคะ ที่มีสินค้าคงคลังประเภทอุปโภคบริโภคที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของลูกค้านะคะ ในแต่ละชนิดนะคะ มีความหลากหลายให้เลือกสรรจากการดำเนินงานในด้านบริหารจัดการวัตถุดิบคงคลังในปัจจุบันนะคะ บริษัทส่วนใหญ่นะคะ จะประสบปัญหาเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคที่คลังมีปริมาณมากเกินไปไม่เหมาะสมเนื่องด้วยจากปริมาณการสั่งซื้อในแต่ละครั้งค่ะ จึงจะส่งผลให้มีเกิดการจัดเก็บสินค้าไว้เป็นจำนวนมาก และก็ก่อให้เกิดต้นทุนในส่วนของคลังสินค้าอีกด้วยค่ะ เรื่องของการเรื่องของเจ้าของกิจการที่ทำงานผิดพลาดในการแก้ไขของข้อมูล สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าคงคลัง ระบบสารสนเทศขององค์กร ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะคะทำให้ปริมาณวัตถุดิบในคงคลังนะคะ บางครั้งก่อก่อผลกระทบต่อการผลิตในขั้นตอน ต่อจากการที่มีปริมาณวัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการผลิตน้อยเกินไป ดังนั้นผู้วิจัยจึงขอนำเสนอการวิเคราะห์การควบคุมสินค้าคงคลังด้วยการหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม และวิธีการแบ่งกลุ่มสินค้าคงคลัง ระบบการจัดการกลุ่มวัตถุดิบค่ะ เพื่อมาใช้ในกับบริษัทที่เป็นกรณีศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ จุดมุ่งหมายของการศึกษานะคะ หนึ่ง สามารถปรับปรุงขั้นตอนในการดำเนินงานภายในคลังสินค้า สอง เพื่อกำหนดปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม สาม พัฒนาผังการจัดเก็บและบำรุงตำแหน่งการจัดเก็บนะคะ กรอบแนวคิดของงานวิจัยนี้นะคะ เนื่องจากงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณกรอบแนวคิดของการวิจัยจึงอยู่ภายใต้ทฤษฎีและเทคนิคต่างๆ ดังนี้นะคะ ทฤษฎีที่หนึ่งนะคะ เรียกย่อๆกันว่า อี โอ คิว ค่ะ ทฤษฎีที่สองนะคะ เรียกย่อๆกันว่าที่เราเรียกกันโดยประมาณเลยก็คือ เอ บี ซี ค่ะ ทฤษฎี อี โอ คิว นะคะ ระบบการสั่งซื้อที่ประหยัดนะคะ เป็นระบบสินค้าคงคลังที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และจะใช้กับสินค้าคงคลังที่มีลักษณะความต้องการเป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องกับเนื่องต่อความต้องการของสินค้าตัวอื่นนะคะ ซึ่งระบบนี้จะพิจารณาต้นทุนรวมของสินค้าคงคลังที่ต่ำที่สุดเป็นหลักเพื่อกำหนดปริมาณในการสั่งซื้อต่อครั้งค่ะ ทฤษฎี เอ บี ซี นะคะ เป็นวิธีการแบ่งประเภทของสินค้าคงคลังออกเป็นสามกลุ่ม โดยประยุกต์มาจากหลักของการพาเลพาเรโตนะคะ ที่เน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับกลุ่มสินค้าจำนวนน้อยที่มีมูลค่ามาก มากกว่าจำนวนสินค้าที่มีมูลที่มีจำนวนมากแต่ว่ามีมูลค่าน้อยนะคะ โดยมีนโยบายจัดการสินค้าคงคลังดังนี้นะคะ หนึ่ง ทรัพยากรสำหรับการจัดสินค้าคงคลังประเภท A ควรมีอัตราสูงกว่าสินค้าคงคลังประเภท C นะคะ สอง สินค้าคงคลังประเภท A ควรได้รับการควบคุมที่เข้มงวดและมีความถี่ในการตรวจสอบความถูกต้องแม่นยำมากกว่าประเภท B และประเภท C ตามลำดับนะคะ สาม การพยากรณ์ปริมาณใช้งานและการจัดซื้อสินค้าคงคลังประเภท A มากกว่าประเภท B และ C ตามลำดับค่ะ ขอบเขตของงานวิจัยนะคะ ขอบเขตของงานวิจัยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การทำการศึกษาข้อมูลจากบริษัทกรณีศึกษาซึ่งเป็นอยู่เป็นกลุ่มของผู้ประกอบการการค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภค สอง การศึกษาสินค้าคงคลังประเภทวัตถุดิบชิ้นส่วนกลุ่ม A และกลุ่ม B เท่านั้น สาม ปริมาณการสั่งซื้อสินค้าคงคลังประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคตั้งแต่เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จนถึงธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แผนการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง การศึกษาระบบการทำงานของร้านค้าปลีก เช่น วิธีการดำเนินงานและขั้นตอนการดำเนินงานในปัจจุบันว่ามีปัญหาอย่างไรบ้าง เช่นการสั่งซื้อทำให้มีสินค้าในคงคลังที่มากเกินไปเป็นต้นนะคะ สอง วิเคราะห์สาเหตุ ปัญหาแนวทางและวิธีการปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานของร้านค้านะคะ สาม แนวทางที่ทำให้เกิดการดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการนะคะ สี่ เปรียบเทียบผลดำเนินการนะคะ ห้า สรุปผลค้นคว้าศึกษาค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง สามารถนำนำแนวทางนี้นะคะ ที่ศึกษามาไปเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสินค้าคงคลังได้ค่ะ สอง ทราบถึงวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพของข้อมูลสินค้าคงคลังนะคะ อย่างแม่นยำค่ะ สาม ทราบถึงวิธีการจัดเก็บสินค้าคงคลังที่เหมาะสม ลดเวลาการหยิบสินค้าและลดปริมาณการสั่งสินค้าที่ล้าสมัยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ งานวิจัยนี้นะคะ ได้ทำการศึกษากรณีร้านหน่อยการค้าค่ะ ที่ดำเนินธุรกิจบริการขายจุดต่ำนะคะ จุดทั้งสองฝ่ายค่ะ ปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคจากการศึกษาสภาพปัญหาของร้านในเบื้องต้นนะคะ แนวทางที่จะพัฒนาปรับปรุงและดำเนินงานในส่วนงานคงคลัง ให้มีการให้ให้มีการทำงานที่เป็นระบบสะดวกรวดเร็วนะคะ ซึ่งไว้ซึ่งความถูกต้องแม่นยำในการทำงาน ให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ รวมถึงปรับปรุงระบบการสั่งซื้อ การศึก การศึกษาค้นคว้าในบทนี้นะคะ มี มีทฤษฎี ทฤษฎี มี มีทฤษฎีและจาก อี โอ คิว นะคะ และทฤษฎี เอ บี ซี ค่ะ งานวิจัยนะคะ งานวิจัยนี้ค่ะ เกี่ยวข้องยิ่งนะคะ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ปริมาณการสั่งซื้อขนาดประหยัดนะคะ หรือ อี โอ คิว ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่าในการคำนวณการหาปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัดนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่มีเหตุผลมากที่สุดค่ะ จากนำกฎเกณฑ์ทางด้านเศรษฐศาสตร์มาใช้ดังนี้นะคะ ปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัดจากแนวคิดของการลดค่าลดการใช้จ่ายนะคะ ในการจัดเก็บซึ่งเกิดจากเงินทุนที่ใช้ในการเก็บรักษาพัสดุสำรองคลัง เป็นถ้าซื้อพัสดุครั้งละมากๆ ต้องใช้เงินทุนสูง แต่ถ้าหากการสั่งซื้อครั้งละจำนวนน้อยๆ ก็ต้องสั่งบ่อยครั้ง การสั่งซื้อแต่ละครั้งนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อเกิดขึ้นเช่นกันค่ะ และถ้าจำนวนและถ้าจำนวนนะคะ น้อยไปพัสดุก็อาจจะขาดมือได้ และอาจเกิดขึ้นได้บ่อยค่ะ ตามจำนวนครั้งที่จะสั่งนะคะ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากพัสดุขาดสต็อกค่ะ อาจเป็นจำนวนเงินมากกว่าค่าของค่าของการจัดเก็บเสียอีกนะคะ จึงหาความพอดีค่อนข้างยากค่ะ นักเศรษฐศาสตร์จึงคิดสูตรคำนวณการสั่งซื้อที่ดีที่สุดนะคะ อยู่ระหว่างค่าของการจัดเก็บและค่าการสั่งซื้อตัดตรงกันค่ะ ทฤษฎีที่สองนะคะ ก็คือทฤษฎี เอ บี ซี ค่ะ กล่าวไว้ว่าสินค้าและพัสดุที่มีการจ่ายออกไปครั้งไม่เท่ากัน บางรายการอาจมีอาจมีการจ่ายจำนวนมาก มีมูลค่าสูง ส่วนบางรายการมีการจ่ายน้อย มีมูลค่าต่ำนะคะ บางรายการจ่ายออกไปในระดับปานกลางไปมากกว่านั้นค่ะ บางรายการอาจไม่ได้ถูกเบิกไปใช้เลยก็มีนะคะ ดังนั้นการวิเคราะห์ด้วยวิธีนี้ การใช้แผนภูมิพาเรโตก็สามารถใช้ประโยชน์ในการจำแนกรายการพัสดุและอะไหล่ได้อย่างถูกต้องค่ะ การวิเคราะห์จำแนกสินค้าและคงคลังตามความสำคัญนะคะ ซึ่งหมายความว่าความสำคัญของสินค้าในที่นี้หมายถึงมูลค่าหรือราคาของสินค้าคงคลัง ผลกระทบจากการขาดมือตลอดจนปัญหาที่ได้รับการแก้ปัญหาในเรื่องของเวลานาน อายุการเก็บปัญหาคุณภาพ ปัญหาการจัดหา โดยที่สินค้าคงคลังนะคะ มีความสำคัญมาก เราเรียกว่าเป็นประเภท A ส่วนความสำคัญรองลงไปนะคะ ก็คือประเภท C และประเภทประเภทขออภัยค่ะ ส่วนความสำคัญรองลงไปนะคะ ก็จะเป็นประเภท B และประเภท C ตามลำดับค่ะ วิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ การศึกษาครั้งนี้จะดำเนินโดยใช้ข้อมูลของต้นทุนการซื้อวัตถุดิบประเภทชิ้นประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคในอดีตนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการจัดกลุ่ม การคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อตามทฤษฎีที่กล่าวไว้ในบทที่สองที่ผ่านมานะคะ เพื่อใช้ศึกษาการแก้ปัญหาจากปริมาณวัตถุดิบสินค้าคงคลังที่มีปริมาณไม่เหมาะสมโดยดำเนินตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินศึกษานะคะ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ของงานวิจัยค่ะ สอง ศึกษางานวิจัย ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สาม ศึกษาข้อมูลจากบริษัทตัวอย่างและและการสั่งซื้อของบริษัทตัวอย่างนะคะ สี่ การเก็บรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ห้า การออกแบบวางแผนและสร้างเครื่องมือการวิจัยค่ะ หก ก็คือสรุปการผลการวิจัยและนำเสนอนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ใช้ทฤษฎีการสั่งซื้อที่ประหยัดค่ะ หรือว่า อี โอ คิว นะคะ มาใช้ในการคำนวณปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม เพื่อคำนวณต้นทุนสินค้าให้มีความถูกต้องมากขึ้น และใช้ทฤษฎี เอ บี ซี ค่ะ ในการจำแนกแยกแยะสินค้าวิเคราะห์แบบ เอ บี ซี นะคะ โดยการจัดลำดับสินค้าตามยอดซื้อค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ให้การศึกษาค้นคว้างานวิจัยครั้งนี้ ได้มาถึงสองข้อมูลค่ะ ก็คือแบ่งตามทฤษฎีปฐมภูมินะคะ สำหรับปฐมภูมิที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การสอบถามบุคคล การสัมภาษณ์เชิง การสัมภาษณ์เชิงลึกในบริษัทตัวอย่างเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้างานวิจัยค่ะ เป็นการหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงต้นทุนการขนส่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นข้อมูลทั่วไปของบริษัทตัวอย่างเกี่ยวกับด้าน ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า ค่าแรง เวลาที่ใช้ในการทำงาน เกี่ยวข้องกับกระบวนการสั่งซื้อสินค้าค่ะ ข้อมูลทุติยภูมินะคะ ข้อมูลทุติยภูมิได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้างานวิจัยข้อมูลปริมาณการสั่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของบริษัทตัวอย่างตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ รวมถึงการศึกษาจากตำราเอกสารวารสารอินเทอร์เน็ตและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องข้อมูลที่ได้จึงมีความสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ หนึ่ง การหาปริมาณการสั่งซื้อ อี โอ คิว ค่ะ ผู้วิจัยนะคะจะนำข้อมูลปริมาณการสั่งซื้อวัตถุดิบคงคลังประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาทำการหาปริมาณที่เหมาะสมโดยใช้ทฤษฎี อี โอ คิว ค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการจัดการวัตถุดิบคงคลังของบริษัทกรณีศึกษา ซึ่งข้อมูลที่ใช้ประกอบการคำนวณการหาปริมาณนะคะ การหาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมประกอบด้วย หนึ่ง ปริมาณการสั่งซื้อวัตถุดิบสินค้าอุปโภคบริโภคจากข้อมูลในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สอง ต้นทุนการสั่งซื้อสินค้าต่อครั้ง สาม ต้นทุนการเก็บรักษาต่อหน่วยค่ะ การหาปริมาณการสั่งซื้อ อี โอ คิว นะคะทำได้จากสูตรนี้เลยค่ะ อี โอ คิว นะคะ เท่ากับ เท่ากับ สอง ดี ซี โอ ค่ะ แล้วก็หารนะคะ ไอ ซี ซี ค่ะ D นะคะ เท่ากับความต้องการของสินค้าในเวลา หนึ่ง ปีค่ะ ซี โอ นะคะ คือค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อต่อครั้งค่ะ ซี ซี นะคะ ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาสินค้าค่ะ สอง เปรียบเทียบต้นทุนวัตถุดิบคงคลังนะคะ โดยรวมที่ต่ำที่สุดตลอดทั้งปีรูปแบบปัจจุบันรูปแบบ อี โอ คิว ของวัสดุคงคลังประเภทชิ้นส่วนค่ะ ผู้วิจัยนะคะทำการเปรียบเทียบต้นทุนวัตถุดิบคงคลังนะคะ โดยรวมระหว่างรูปแบบปัจจุบันและรูปแบบ อี โอ คิว นะคะ เพื่อดูความแตกต่างของต้นทุนวัตถุดิบคงคลังโดยรวมนะคะ โดยสามารถหาต้นทุนวัตถุดิบคงคลังได้จากสูตรนี้เลยค่ะ ที ซี นะคะ หมายถึงต้นทุนสินค้าคงคลังโดยรวมค่ะบาทนะคะ D อุปสงค์หรือความต้องการสินค้าต่อปีเป็นหน่วยนะคะ ซี โอ ต้นทุนการสั่งซื้อสินค้านะคะ หน่วยเป็นบาทค่ะ ซี ซี ต้นทุนการเก็บรักษาต่อปีนะคะ ปริมาณการ Q ค่ะ เท่ากับปริมาณการสั่งซื้อต่อครั้งนะคะ Q ดอกจันนะคะ ขนาดการสั่งซื้อครั้งที่ประหยัดนะคะ สอง จัดกลุ่มสินค้าโดยใช้เทคนิค เอ บี ซี ค่ะ ผู้วิจัยได้ทำการจัดกลุ่ม ได้ทำการจัดกลุ่มวัตถุดิบคงคลังโดยใช้เทคนิค เอ บี ซี นะคะ โดยคำนวณจากการหามูลค่าของรายการวัตถุดิบที่สั่งซื้อและนำมาจัดลำดับวัตถุดิบแต่ละรายการตามมูลค่าของวัตถุดิบมากไปหาน้อยดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ ข้อมูลปริมาณการสั่งซื้อวัตถุดิบนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และหาราคาต้นทุนวัตถุดิบต่อหน่วยของรายการวัตถุดิบแต่ละรายการค่ะ สอง คำนวณหาร้อยละของมูลค่าวัตถุดิบแต่ละรายการ และหาค่าร้อยละละสะสมของวัตถุดิบแต่ละรายการค่ะ สาม จัดกลุ่มวัตถุดิบตามกลุ่ม A A B และ C ดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง นะคะ กลุ่ม A มูลค่าร้อยละสะสมคิดเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของมูลค่าวัตถุดิบทั้งหมด สามจุดสอง ค่ะ กลุ่ม B มูลค่าร้อยละสะสมคิดเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ สามจุดสาม นะคะ กลุ่ม C คิดเป็นมูลค่าร้อยละสะสมคิดเป็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ ซึ่งผลจากการจัดกลุ่มนี้นะคะนำมาเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตรวจสอบต้นทุนของวัตถุดิบคงคลังและต้นทุนการจัดซื้อทั้งรูปแบบปัจจุบันที่เกิดขึ้นของวัตถุดิบด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอจบการพีวิจัยในครั้งนี้ค่ะ